อีกแล้ว อยู่ใกล้เธอเป็นงี้อีกแล้ว
ไอ้เทพ
น้อยน้อยน้อยอีกแล้วอีกแล้ว
นี่แกเป็นอะไรของแกฮะ ประจำเดือนไม่มาเลยไง
ว้ายพี่เทียนทำไมไปว่าน้องอย่างนั้นล่ะลูก
ก็มันจริงนี่ครับคุณแม่ ทำเป็นผู้หญิงวัยทองไม่ได้ แล้วฉันก็ไม่เห็นว่าไอเดียของคุณม่านฟ้ามันไม่ดีตรงไหนออกจะดีเกินคาดด้วยซ้ำไป
พี่เทียน ผมเป็นคนเล่นโฆษณาชิ้นนี้ผมมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นไม่ใช่เหรอครับคุณแม่
ใช่เลยลูก ลูกเทพเนี่ยมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นก็ถ้าเกิดลูกเทพไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นใช่ไหมลูก
แน่ใจนะว่าแค่ต้องการแสดงความคิดเห็น ไม่ใช่อยากแก้แค้นคุณม่านฟ้าที่เขาว่าแกว่าเป็นไอ้โรคจิต
อุ๊ย หรือว่าจะเป็นอย่างที่พี่เทียนพูด
พี่เทียน ผมไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานแล้วนะครับ
ใช่ลูก ลูกเทพเนี่ยไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงานอยู่แล้วใช่ไหมลูก
ถ้างั้นก็ดีครับ อย่าทำงานของฉันเสียก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้น คุณแม่ ต้องรับผิดชอบ
ลูกเทพ อย่าทำงานเสียนะลูกนะ
ครับ
ตั้งแต่ฉันทำงานมาเนี่ยนะไม่เคยมีใครหยามน้ำหน้าฉันขนาดนี้มาก่อนคอยดูนะฉันจะต้องเอาชนะนายให้ได้นายทัดเทพ จิ้มตาบอดจิ้มตาบอดฉันขอให้นายตาบอดฉันขอให้นายท้องเสียฉันขอให้นายอึไม่หยุดฉันขอให้นายปวดท้อง
โอ้ย อะไรกันนักหนาวเนี่ย เฮ้ย ได้จะกวนเลยใช่ไหม เฮ้ย รถคันนี้เนี่ย นี่แสดงว่าเจ้าของทำงานที่นี่เหรอ
คุณทัดเทพใช่จริงๆแก แต่ว่าแกเขาไปทำไมที่รถนางมารฟ้า
เออนั่นสิ
เออ เอ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณทาเท พ
สวัสดีครับ นี่ พวกคุณรู้จักผมด้วยเหรอครับ
อุ้ยทำไมจะไม่รู้จักล่ะคะ คุณทัดเทพเนี่ยเป็นอดีตนักกรีฑาที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้ว นุชเนี่ยนะคะติดตามมานานเลยค่ะ ตอนนั้นนี่นะคะ นุชจำได้เลยค่ะ คุณนี่นะคะหกล้มหัวฟาดพื้นแล้วก็ตีลังกาอีก3 ตลบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะยาดาติดตามมาตลอดเหมือนกันค่ะพอคุณทัดเทพนะคะล้มลงไปแล้วก็กิ้งกุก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 แล้วก็โอดโอยโอดโอยเป็นเพราะคุณทัดเทพคนเดียวเลยนะคะเนี่ยประเทศไทยของเราอ่ะก็เลยไม่ได้คว้าเหรียญทองมาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะทำไมคุณทัดเทพถึงทำแบบนี้ล่ะคะประเทศไทยของเราก็เลยไม่ได้เหรียญทองเลยนะคะ
ใช่ค่ะน่าเสียดายมาก
คือ
เนี่ยทำไมถึงไม่ฝึกให้ดีๆล่ะคะเนี่ย
ใช่ พลาดโอกาสไปเลยอะเนาะ
เอ่อ
ว่าแต่ทำไมคุณทัดเทพมาทำอะไรที่รถม่านฟ้าเหรอคะ
ม่านฟ้า
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าเทพ แกทำอย่างที่คุณม่านฟ้าพูดไปจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
จะบ้าเหรอผมจะทำแบบนั้นทำไมเนี่ย
คุณคือคุณทัดเทพคชาธานลูกชายคุณหญิงพะอูน น้องชายคุณเทียนชัย
เธอนั่นเอง อ๋อ คือที่แท้นี่ก็คือ รถของคุณม่านฟ้าครีเอทีฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
นี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยรถฉันไม่ใช่รถขยะนะเว้ย เฮ้ยอย่าให้จับได้นะว่าใครทำแบบเนี้ย ไม่จับไม่จับเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันสับเต็มเลยอ่ะ
นี่เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ยคุณเทพ
เนี่ย ฉันได้คลิปเรียบร้อยแล้วนะขอบใจมาก เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับฉัน ม่านฟ้าเธอเสร็จฉันแน่
คุณอาเทพคะคอนเซปต์ใหม่ที่เราวางเอาไว้นะคะ ก็คือ
ไม่ผ่าน
คุณอาเทพจะไม่ดูหน่อยล่ะคะคือเราตั้งใจไว้ว่าจะให้
เนี่ย ก็ผมบอกว่าไม่ผ่านเนี่ยเข้าใจ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ณจุดนี้คุณจะเอายังไง
ผมรู้แล้ว ว่าผมต้องการอะไร หลังจากผมพูดจบ ผมจะไม่กลับมาบรีฟอีก และเจออีกทีที่กองถ่าย
โอ้ยปวดหัวจังเลยทำไงดีเนี่ย
ใจเย็นๆนะคะบอส เดี๋ยวทุกอย่างมันก็คงจะแก้ไขได้อะค่ะใจเย็นๆนะคะค่อยๆคิด
บอสคะฟ้าไม่ทำยังไงฟ้าก็ไม่ทำค่ะ
เดี๋ยวฟ้า คือ พี่ว่านะไอเดียที่คุณทัศเทพเขาบรีฟมาเนี่ยพี่ว่ามันก็ไม่ยากอะไรเลยนะจ๊ะ
ไม่ยากเลยค่ะบอสไม่ยากเลยค่ะบอสแต่นี่มันไม่ใช่โฆษณาเมื่อ30 ปีที่แล้วนะคะที่พรีเซนเตอร์จะมายืนตัวแข็งๆเหมือนถ่ายบัตรประชาชนแบบนี้นะคะ
คือ
แล้วใครคะใครจะสนใจซื้อชุดกีฬาบ้าบ้าที่สุดบ้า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  ฟ้ายืนยันคำเดิมว่ายังไงฟ้าก็ไม่ทำค่ะ
ไปยิบสิ
โอ้ย ฟ้าจ๋า
ฟ้าไม่ทำค่ะ ทำไปก็เสียชื่อฟ้าเปล่าๆ
แต่เจ๊ว่าถ้าฟ้าไม่ทำเนี่ยฟ้าเสียชื่อมากกว่านะ ดูท่าทางอีตาทัดเทพอะไรเนี่ยเขาไม่ชอบฟ้า ฟ้าหลงกลไปตามแผนเขานะเขาจะต้องเอาฟ้าไปพูดเสียหายหายโอ๊ยอะไรกันหน้าตาดีแต่สมองกลวงเรื่องแค่นี้ก็คิดไม่ออกคิดไม่ได้ทำการภาษาโฆษณายิ่งใหญ่แต่คิดไม่ได้เลยเห็นไหมเสียชื่อ มันน่าเสียดายนะถ้าหากว่า อนาคตการงานของฟ้าเนี่ยต้องมาจบลงที่ผู้ชายเพียงคนเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่เราก็มองในมุมกลับกันสิเอาวิกฤตให้เป็นโอกาสเราก็มองซะว่ามันคืองานที่แสนจะท้าทายอีกชิ้นหนึ่งของฟ้า <laughs> สู้นะจ๊ะ
อืม
มีอะไรให้ช่วยไหมฟ้า
พวกเราช่วยเธอได้นะ
ขอบใจ แต่ไม่ต้อง
ไม่ต้องจริงเหรอ
เรื่องระหว่างเราเนี่ยฉันจะถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น ลดทิฐิแล้วก็ให้ฉันช่วยเถอะ ก็อย่างว่าแล้วนะ ใครล่ะจะอยู่คำฟ้าได้ตลอด
จ่ายตังค์ให้ด้วย
อะไรเนี่ย
ตกลงฟ้าจะทำค่ะ
ทำเลย ทำเลยทำเลย ดีมากเลยเจ้าฟ้า
ดีค่ะ
มาสู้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 
ไอ้เทพไอ้บ้าเทพไอ้เทพนักเหรอโคตรเทพอุ้ยอุ้ย นี่โคตรเทพ น่าเอ้ย โอ๊ย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะเนี่ย
นี่ แกก็ทำในแบบของแกไงนางฟ้า ฉันไปนะ
ทำในแบบของฉันเหรอ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อยู่ใกล้เธอเป็นงี้อีกแล้ว น้อยน้อยน้อยอีกแล้วอีกแล้ว ใจฉันอยากจะเกรงนะ
เริ่มค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ
เห็น
กำลังทำในสิ่งที่คุณทัดเทพต้องการไงคะ
ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งนี้
ออกสิ่งนั้น เดินหน้าไปก้าวหนึ่ง